และขณะเดียวกันไปที่เรือนจำเด็ดขาดคลองเปรมเนี่ยมันอยู่ถัดไปอีกล็อกหนึ่งอ่ะ ก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เป็นอดีตรัฐมนตรีที่ติดคุกอยู่รับน้องอยู่เพียบเลยไง นักโทษเด็ดขาดคลองเปรมมีใครบ้างอ่ะก็มีไอ้พวกที่คุณทักษิณเคยใช้เขาไปเปลี่ยนแปลงสัญญาสัมปทานไงจำได้ปะ ก็ผู้บริหารองค์การโทรศัพท์อยู่ 2-3 คนเลยนั่งอยู่ตรงนั้นนะรออยู่ตรงนั้นแหละ รอกราบรอไหว้อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็มีวัฒนาเมืองสุขอ่ะติดคุก60 ปี หลังจากที่จะต้องจำคุก90 ปีอ่ะตอนนี้ลดเหลือประมาณ 50-60 ปีอ่ะ แปลว่าอะไรแปลว่าต่อให้ทำงานคุณงามความชอบไปตลอดชีวิตกลับออกมาก็คือไม่น่าจะไหวอ่ะงอมเลยล่ะก็ตอนนี้ก็นั่งรอรับกันตอนนี้ก็กินข้าวเย็นด้วยกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ตอนนี้กินข้าวแดงกันอยู่ตรงนั้น บางขวางเป็นนักโทษเป็นนักโทษ อุกชะกัน บางขวางเป็นนักโทษชั้นประหารน่ะอุกชะกันประเภทฆ่าใครตุยแล้วก็ ศาลสั่งพิพากษาเด็ดขาดแล้วจำคุกตลอดชีวิตจำคุกโทษหาหนักข้อหากบฏอะไรเงี้ยไปอยู่บางขวางหมด ก็อยู่ถัดไปไงมันจะมีอย่างนี้นะเรือนจำจะอยู่ถนนเส้นเดียวกันเนี่ยนะ บางขวางจะอยู่ติดบางขวางจะอยู่ตรงนู่นน่ะนนทบุรี คุกบางขวางอยู่นนทบุรีแน่นหนาที่สุดแบบสูงมากอ่ะสูงเหมือนแบบ เหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะกำแพงคุกสูงเหมือนกำแพงเมืองจีนอ่ะนั่นคือบางขวางแน่นหนาที่สุด ใครจะปล้นนักโทษออกไปนี่ยากที่สุดแล้วตุยอย่างเดียวส่วนคุกคลองเปรมอยู่ตรงกลางถนนงามวงวานอยู่ตรงกลางส่วนคุก ลาดยาวเป็นแลกลับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับการไฟฟ้า ภูมิภาคอ่ะอยู่ถนนงามวงวานอ่ะก่อนจะถึง แยกพงเพชรก่อนจะถึง เดอะมอลล์งามวงวานอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าคุกลาดยาว ลาดยาวเสร็จก็จะเป็นคลองเปรมคลองเปรมเสร็จก็จะเป็นบางขวาง ทำไมเธอสนใจเป็นพิเศษสนใจอยากจะไป holiday ในนั้นเหรอ ทำไมถึงสนใจเรื่องคุกเป็นพิเศษล่ะ แม้จะมาเปิดด่านทำเอาขวัญหนีดีฟอร์หมดเขาอ้างว่าเปิดเพื่อให้ประเทศญี่ปุ่นเขาขอมาสถานทูตญี่ปุ่นขอมาว่าเปิดให้ฉันหน่อยเถอะพวกเธอทะเลาะก็ทะเลาะกันไปแต่ว่า อุปกรณ์ เรื่องเกี่ยวกับไอ้รถฉันอะอุปกรณ์ที่จะต้องอุปกรณ์ที่อะไรอะอะไรรถยนต์น่ะ ที่เอาให้แรงงานเขมรทำอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมตรงเขมรน่ะมันยังไม่ได้ส่งเข้ามาขอเปิดเพื่อส่งอะไรเข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยหน่อยเสอะเพื่อจะได้ ส่งชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบรถแล้วก็จะได้เอาไปประมาณอย่างเงี้ย เขาทำเพื่อญี่ปุ่น เขาอ้างว่าเขาทำเพื่อญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆกูก็ไม่เข้าใจว่าญี่ปุ่นทำไมมากดดันที่ประเทศไทยมึงก็ไปกดดันเขมรสิกูก็งงอยู่เนี่ย โอ้ยเขาจะไปให้ดูได้ไงมันเป็นเสรีภาพของเรือนจำ หมายถึงว่ามันเป็นสิทธิของคือไอ้เรื่องกล้อนผมไม่กล้อนผมเนี่ย นะเขาจะต้องเอาไปกล้อนในเรือนจำที่คลองเปรมตอนนี้ก็น่าจะกล้อนแล้วมั้งถ้าไม่กล้อนเนี่ยคงจะมีเสียงนินทาอื้ออึงล่ะเขาน่าจะกล้อนแล้วแหละแต่เขาเอามาเอาภาพอย่างนั้นอะออกมาให้คุณดูไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ยกเว้นว่าเขาจะต้องออกมาติด ออกมาขึ้นศาล นะใส่โซ่ตรวนออกมาขึ้นศาลคุณถึงจะได้เห็นภาพแต่อันนี้ไม่ต้องออกแล้วไงเพราะว่าศาลพิพากษาถึง1 ปีคือคุกเด็ดขาดแล้วไม่ได้ออกมาขึ้นศาลแล้ว อยากจะดูเดือนดูตะวันก็ต้องดูในนั้นที่คลองเปรมประมาณเนี้ย น่าจะมีคนรวบรวมคนที่ติดคุกแทนคุณทักษิณแซ่อวยมาเขียนหนังสือเล่าให้ลูกหลานฟังอ่านไว้เป็นอุทาหรณ์ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องรวมเป็นหนังสือก็เต็ม digital footprint ไปหมดเลยอะเต็ม digital footprint ไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยอะ เขาเคยรวมไว้แล้วทั้งหมด18คดีเป็นหนังสือของคตสที่เป็นคดีของทักษิณแซ่อวยหนังสือของคตสนั้นสมควรที่จะเอามาพิมพ์ใหม่ดิฉันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คตสมันแยกย้ายหายกระหายตัวจากไปแล้วนะ หนังสือคตสเนี่ยมันอยู่ที่อาจารย์แก้วสรรไงเดี๋ยววันหลังจะไปขอต้นฉบับจากอาจารย์แก้วสรรอาจารย์แก้วสรรอาจารย์ศักดิ์กอแสงเรืองพวกนี้มีหมดเลยสมัยนั้นพวกนั้นเขาเป็นคตสไงเป็นมือปราบคตสกัน หนังสือฉบับนั้นฉันเคยมีนะแต่ว่ามันนานแล้วฉันก็ไม่รู้เก็บไว้ไหนแล้วอ่ะแต่ตอนนี้มันก็เต็ม digital footprint ไปหมดเลยนะ สวัสดีทุกคน Hello Dr. Malika. Have a nice day. Yes. Have a nice day. Yes. I am fine all day all night. Yes. สวัสดีค่ะดร.มัลลิกา Good afternoon ค่ะ Yes. Good afternoon. กูจะเข้าสู่ evening แล้วเนี่ย จะต้องเปิดด่านทำไมจะทำกำแพงไม่ใช่เหรอเรื่องของญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องของไทย ให้ขึ้นเครื่องบินไปสิมายุ่งอะไรกับด่านญี่ปุ่นมา ตุยแทนทหารไทยหรือไงแทนทหารไทยหรือไง มาตุยแทนทหารไทยก็เปล่าอีกเอาดีๆ เธอพูดก็มีเหตุผลวนิชาเธอพูดก็มีเหตุผล แต่ทีนี้ญี่ปุ่นมันก็บอกว่าอาริกาโตเซมากูเต ก็กูเนี่ยต้องการที่จะใช้แรงงานถูกๆกูก็เลยเอาไปให้เขมรมันประกอบเสร็จแล้วมาประกอบเสร็จก็จะต้องเอามาประกอบรถกูที่ฮับนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยกูใช้แรงงาน2ประเทศแรงงานผู้เชี่ยวชาญในการประกอบอยู่ที่ประเทศไทยขณะเดียวกันแรงงานราคาถูกเนี่ยที่ เสียบนู่นเสียบเนี่ยอยู่ที่ประเทศเขมรกูก็เลยทำ รับจ้าง2ประเทศเลยแล้วกูก็จะเอารถเนี่ยไปขายอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกูก็เลยขอแรงมึงน้อยเขาก็พูดประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณพลเอกณัฐพลนาคพนิษฐ์แกก็เลยโอเค อาริกาโตเซแมกุเตะมึงเตะมากูเตะไปโอเคเตะเข้าปากมาไปเลย something like that ประมาณนี้ โอเคนะอ่ะใครมีใครจิ้มหมวกฉันหรือยังเจ๊เอาหมวกไปก่อนหมวกเหลือกี่ใบวะ หมวกเหลือกี่ใบ อ่ะจิ้มไปค่ะ เธอถ้าใครอยากจะนะคะให้หน้าเนี่ยนุ่ม นะคะหน้าดี moisturizing และ moisturizing and anti aging ของดร.มัลลิกาคือทำให้หน้าดร.มัลลิกาดูใสมากฉันจะบอกให้ใสไปไหนหน้าพี่ปองใสมากนะฉันจะบอกให้ moisturizing ดร.มัลลิกาและอีกอันหนึ่งคือ นะคะตัวของมาร์กหน้าดร.มัลลิกาเลิศมาก2ตัวนี้เธอเลือกเลยจะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือจะเอาทั้ง2ตัวก็ได้ Sleeping Mask ดร.มัลลิกาเลิศมากนะ Sleeping Mask เนี่ยคือ Sleeping Mask อธิบายคำว่า Sleeping Mask ไม่อธิบายช่วยอธิบายคำว่า Sleeping Mask ให้พี่หน่อย Sleeping Mask เลิศมากอ่ะ Sleeping Mask ฉันปักตะกร้านะ เธอรู้ไหม Sleeping Mask ของฉันนะคนนะซื้อมาแบบซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปมาใหม่ๆแบบ New Arrival ของดร.มัลลิกานะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ9/9ซื้อ2กระปุกแถม1กระปุกซื้อ2กระปุกแถม1กระปุก Sleeping Mask ดร.มัลลิกาคือเป็นตัวมาร์กหน้ากระปุกเขียวของดร.มัลลิกาแต่ว่าตอนนี้มีระหว่างนี้เราจะขายกระปุกน้ำตาลแต่ตัวข้างในเหมือนกันหมดนะคะ เธอเอากระปุกเขียวฉันมาสิ Sleeping Mask ดร.มัลลิกานะคะทุกคน หยิบมาตรงไหนนะ
มันไม่มีอะตรงนี้
Sleeping Mask Sleeping Mask ดร.มัลลิกานะคะมันจะอยู่ในกระปุกเขียวนะทุกคน แล้วก็แกะสิจ๊ะ ยังไม่หมด เนาะ ทุกคน Sleeping Mask เนี่ยกระปุกข้างในจะมีขวดเขียวแล้วก็จะมีขวดน้ำตาลแต่ล่าสุดตอนนี้เราจะขายขวดน้ำตาลก่อนนะคะคือกล่องเขียวเหมือนเดิมแต่ว่าขวดข้างในจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย original ของเราจะเป็นกระปุกเขียวแต่บังเอิญว่ากระปุกเราหมดคือไม่ใช่ว่าหมดหรอกคือมันมากระปุกเนี่ยเราต้องหลอมมาจากต่างประเทศเลยเพราะว่าเพื่อที่จะเก็บรักษาอุณหภูมิของสารสกัดเรานะคะทีนี้ Sleeping Mask เป็นอย่างไรอันที่หนึ่ง มันจะทำให้หน้านุ่มภายในคืนเดียว sleeping คือหลับหลับแล้วก็มาร์กเสร็จแล้วปุ๊บตอนเช้าอาบน้ำล้างหน้าทีเดียวเลยแล้วผิวจะนุ่มมากแล้วมันจะทำให้สารสกัดที่มีอยู่ทั้งหมดทั่วโลกเราเอามารวมอยู่ตรงนี้นะคะสารสกัดนั้นมีอะไรมี complex จากประเทศญี่ปุ่นอยู่5ตัวซึ่งสารสกัดที่มันเป็น complex จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเนี่ยนะคะ รูขุมขนกระชับแล้วก็ขณะเดียวกันรูขุมขนเล็กลงแล้วสารสกัดทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิงเฉินพุทราญี่ปุ่นแล้วก็มันเบอรี่ญี่ปุ่นแล้วก็อะไรต่างๆหลากหลายประมาณ5ตัวตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่ทำให้หน้าเนี่ยนะคะกระจ่างสว่างใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำใช้ไปคืน2คืน3คืน3คืนมันจะไล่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 ฝ้าและก็จัดการตัวนี้นะคะกระชับรูขุมขนละ1จากนั้นจะมีคอลลาเจนอีกประมาณ3ตัวจะทำให้หน้าเนี่ยฉ่ำน้ำจากนั้นจะมีสารสกัดจากดอกอาเลนดินซึ่งจะเป็นนะคะดอกลาเวนดินซึ่งจะมาจากตัวของดอกลาเวนเดอร์ป่าประเทศฝรั่งเศส2ตัวน่ะพอออกมาปุ๊บเนี่ยผิวจะฉ่ำน้ำนะคะผิวจะฉ่ำน้ำพอผิวฉ่ำน้ำเสร็จเป็นยังไงต่อพอผิวฉ่ำน้ำเสร็จหน้าเธอก็จะเด็กลงและนอกจากนั้นแล้วนะคะเวลาเธอมาร์กหน้าไปนะคะเธอไม่ต้องล้างออกเลยแต่ตอนกลางคืนนะคะหลับไปเลยพอเธอหลับไปเลยเสร็จปุ๊บตอนเช้าเธอล้างหน้าออกทีเดียวตัวนี้ลดมาก790 บาทจากราคา890ไม่ขายขาย790 บาทและถ้าเกิดใครกดมา2กล่องแถมให้อีก1กล่องท่านใด จัดไปเลยค่ะทุกคน ปัดไปเลยค่ะหมุดอยู่ตรงนั้นสั่งซื้อได้เลยค่ะ สั่งซื้อได้เลย สั่งซื้อได้เลยค่ะตัวอยู่ตะกร้า10นะจ๊ะ Sleeping Mask อยู่ตะกร้า10จ้ะอยู่ตะกร้า10แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ซื้อ2แถม1ก็ไปอีกตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวฉันจะปักหมุดให้ ถ้าใครอยากจะได้2แถม1นะคะมันจะมีตะกร้า2แถม1ด้วย2แถม1มันเหลืออยู่ในสต็อกแค่11เซตเท่านั้นเหลืออยู่ในสต็อกแค่11เซตจ้าเชิญจ้า
คือปลามันก็จะใส่น้ำตาลหมดเลย น้ำตาลหมดเลย
ไม่เอามานี่มานี่2แถม1นะจ๊ะใครซื้อมา2กระปุกแถมให้1กระปุกจัดไปค่ะใครซื้อมา2กระปุกแถมให้1กระปุกใครซื้อมา2กระปุกแถมให้1กระปุกจ้าจัดไปเลยจ้าอยู่ตะกร้า10ตัวหน้าเด็กหน้าดีแล้วก็เธอ ตัวนี้เวลาใช้แล้วเนี่ยนะคะ ภายในไม่เกิน7วันเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือมาร์กหน้าก็คือเป็นมาร์กหน้า ไม่ใช่ moisturizing นะคะ มาร์กหน้าคือมาร์กหน้า มันเป็น sleeping mask มาร์กตอนนอน พอตื่นมาแล้วล้างออก ทีนี้ผิวจะได้รับการฟื้นฟูภายในคืนเดียว ถ้าใครอยากจะฟื้นฟูผิวภายในเวลาเร่งด่วน พรุ่งนี้อยากสวยเลยอย่างเงี้ย ใช้ sleeping mask ดรมัลลิกา 1 หน้าจะนุ่มลงทันที 2 เมื่อใช้ไปประมาณต่อเนื่องประมาณไม่เกิน 7 วันเนี่ย หน้าของคุณเนี่ยจะรูขุมขนเล็กลง คนเราเนี่ยหน้าจะละเอียด รูขุมขนเล็ก ผิวละเอียดมันถึงจะสวย ถ้าเกิดเธอรูขุมขนกว้างไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เธอจะไม่สวยหน้าจะหยาบ เพราะฉะนั้นจัดไปตัวนี้จะทำให้หน้าละเอียด ผิวละเอียด แล้วก็รูขุมขนเล็กกระชับ แล้วมันก็จะทำให้มีเมือกในผิว และมีคอลลาเจนเยอะมาก และนอกจากนั้นยังมีนะคะตัวของสารสกัดตัวอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้ผิวเนี่ยสวยมากทุกคน มันจะมีตัวนะคะน้ำแร่นะคะ แล้วก็มี PCA นะคะ แล้วก็มีนะคะวิตามิน E แล้วก็มี allantoin มีคอลลาเจน แล้วก็มี niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 มี niacinamide หรือว่าวิตามิน B3 ด้วย แล้วก็มีนะคะไฮยาลูรอน 16 ชนิดอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ผสานกันกับนะคะสารสกัดจากดอกคาโมไมล์แล้วก็ดอกลาเวนเดอร์หรือว่าลาเวนดินนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีสารสกัดสมุนไพร 5 ตัวจากประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระปุกที่ทำไมถึงดีเร็ว ภายในคืนข้ามคืนเดียวหน้าทำไมนุ่มมากและดีมาก เพราะว่ามันรวมสารสกัดที่ perfect นะคะในแต่ละที่แต่ละที่ทั่วโลกมารวมอยู่ตรงนี้ มันเป็นนวัตกรรมจากร้านดรมัลลิกาช็อปนะคะเป็นนวัตกรรมของคณะทีมงานเภสัชกรแล้วก็ R&D ของทางบริษัทของดรมัลลิกา ซึ่งอยู่ที่โรงงานของดรมัลลิกาที่เราผลิตสกินแคร์แล้วโรงงานเรามี ISO จากต่างประเทศและโรงงานของเรามีอายุประมาณ 22 ปีแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องสกินแคร์ไว้ใจดรมัลลิกาสกินแคร์เรื่อง cosmetic ไว้ใจนะคะดรมัลลิกาคอสเมติกวันนี้ดรมัลลิกาช็อปจัดจำหน่ายให้หลากหลายมากมีทั้งหมด 25 item ตัวนี้กำลังขายดีมากถ้าเกิดใครอยากจะฟื้นฟูผิวในระยะเวลาเร่งด่วนคุณแม่จัดไปตัวนี้เลยค่ะมาร์กหน้าคืนเดียวและสวยได้ มันจะทำให้แป้งติดหน้า หน้าติดแป้ง นะ อุ๊ย มันจะทำให้หน้าเนี่ยหน้านุ่มแล้วแป้งก็จะติดหน้า หน้าก็จะติดแป้ง แป้งกับหน้าจะกลืนกันเป็นเนื้อเดียว มันเลิศมากแม่